มาแล้ว ยานยนต์หรูระเบิดความเป็นเอกลักษณ์ Toyota Century Coupe Concept 2026 รถยนต์ในที่สุด Toyota ก็ได้ประกาศเปิดตัวรถยนต์หรูระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Century Coupe 2026 ซึ่งจะมาพร้อมกับความแปลกตาในรูปแบบของรถต้นแบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น หากการตอบรับจากตลาดเป็นไปได้อย่างดีรถรุ่นนี้อาจกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะถูกผลิตออกมาจริงๆ หลังจากความสำเร็จอันโดดเด่นของ Century SUV ที่สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากในประเทศจีน แน่นอนว่านี่ถือเป็นการเปิดตัวรถยนต์ SUV ที่มีรูปแบบ Coupe 2 ประตูที่หรูหรามากสุดรายละเอียดในการเปิดตัวนั้นคาดว่าจะเกิดขึ้นในงานโตเกียว มอเตอร์โชว์ 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ ทำไมถึงต้องมาที่นี่ ความคิดริเริ่มในแนวทางของ Coupe SUV นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับแบรนด์ Century ของ Toyota เนื่องจากนับตั้งแต่เริ่มต้นแบรนด์ Century ได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและคุณภาพสูงสุดในอดีตรถยนต์เหล่านี้ ไม่เพียงแค่ใช้เป็นพาหนะสำหรับราชวงศ์ญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังถูกใช้โดยบุคคลระดับสูงเช่นนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารชั้นนำในญี่ปุ่นอีกด้วย รถยนต์รุ่นซาลูนและ SUV ในรุ่น limited ที่ผลิตในญี่ปุ่นต่างถือเป็นสินค้าที่มีค่าและอยู่บนฐานความนิยมอย่างยาวนานของ Toyota ภาพจำของรถต้นแบบดังกล่าวบ่งบอกถึงความตั้งใจของ Toyota ที่จะสร้างผลงานชิ้นเดียวในโลกภายใต้การบริหารของทีมผู้บริหารรุ่นใหม่ ความน่าสนใจในรายละเอียด เรามีการมองเห็นภาพของ Century SUV Coupe สีส้มที่โดดเด่นมีข้อความ One of One ที่บ่งชี้ว่าเป็นโครงการพิเศษอย่างแท้จริง โดยที่ยังมีคำว่า Century ซึ่งทำให้รู้ว่ารถแต่ละคันนั้นต้องติดตราสัญลักษณ์นกฟีนิกซ์สีทองที่เป็นที่รู้จักกันดี จะเห็นได้ว่าตัวรถมีรูปแบบที่แปลกใหม่ แต่ยังคงความสง่างามคล้ายกับ Rolls Royce Cullinan ด้วยความใหญ่โต และมีน้ำหนักที่น่าดึงดูดใจถึงแม้ว่าจะเป็นแค่รถต้นแบบ แต่การตกแต่งภายในนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราและน่าประทับใจตามแนวคิดคลาสสิก โดยที่มีลักษณะการเปิดประตูที่พิเศษ ซึ่งเลื่อนไปข้างหน้าเพื่อให้เห็นเบาะนั่งและแดชบอร์ดขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Century SUV Coupe โดยคาดว่าตัวเป็นๆจะถูกนำไปจัดแสดงที่งานโตเกียว มอเตอร์โชว์ 2025 ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ ลองแสดงความคิดเห็นด้านล่างเกี่ยวกับยุคใหม่ของ Toyota ที่มาพร้อมกับความหรูหราในแบบฉบับใหม่ คุณคิดว่า Century Coupe จะสามารถสร้างความประทับใจในตลาดได้หรือไม่ หรือคุณมีมุมมองที่แตกต่างสำหรับรถยนต์ในรูปแบบที่หลากหลายแบบนี้